ทานกันนะคะ ใช้เครื่องแกงที่เราเตรียมมานะคะ ละลายกับน้ำ น้ำแกงอาหารในกระทะ ละลายเสร็จแล้วก็เติมน้ำไปพอสมควรนะคะ เราอาจจะใช้แกงเสร็จแล้วอาจจะได้แกงสักสองถ้วยค่ะ วัตถุดิบก็มีพริก หัวหอม กะปิ นะคะ ผัก วันนี้เราจะใช้ผักกวางตุ้งค่ะ ใส่อย่างเดียวนะคะ แล้วก็มีปลา แต่วันนี้จะทำแกงส้มปลากระป๋องนะคะ ใช้ปลากระป๋องเป็น เป็นโขลกน้ำแกงอะค่ะ ใส่ปลาทูสดตามหลังนะคะ อันนี้ละลายให้เข้ากันก่อนนะคะ ละลายเสร็จแล้วเราก็ปรุงรส มีมะนาว เตรียมไว้ใส่ที่หลังนะคะ เราไม่ใส่ก่อนนะคะ จะทำให้แกงขมค่ะ น้ำแกงเราก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย น้ำปลา ก็ใส่ชูรสก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ปลากระป๋อง ปลากระป๋องก็แทนการโขลกแกงนะคะ แกงส้มทานง่ายๆค่ะ ทานกับไข่เจียวปลาสลิด อร่อยมากเลยค่ะ นะคะคนไปจนกว่าน้ำจะเดือด เดือดแล้วก็ใส่ผัก ง่ายที่สุดเลยค่ะ แกงส้ม เสร็จแล้วอร่อยนะคะ ไม่อ้วนค่ะ รสชาติก็ออกเปรี้ยวหวานนะคะ แต่เปรี้ยวนำค่ะระหว่างนี้ก็ปรุงรสนะคะ ใส่ปลากระป๋องที่เตรียมไว้นะคะ ปรุงรสได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวพอน้ำเดือดแล้วก็เอาผักใส่ ผักใส่ก็ชิมอีกนิดหน่อย แล้วก็ใส่มะนาวนะคะ หรือน้ำมะขามเปียกก็ได้นะคะ เป็นอันว่าเสร็จค่ะน้ำเดือดแล้วก็เอาผักใส่ได้เลยนะคะ เคี่ยวอีกนิดนึงก็สุกแล้วค่ะ พร้อมรับประทานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็เอาปลาทูสดใส่นะคะทำทานไม่เยอะหรอกค่ะ ทำแค่สองถ้วยนะคะ ใส่ผักไปน้ำเดือดอีกครั้งก็ยกลงได้แล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นอันว่าเสร็จนะคะ เดือดแล้วเดี๋ยวก็ยกลงได้แล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ พร้อมรับประทานค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวรับประทานแกงส้มด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ